หลายๆคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับปืนอัดลมอยู่เยอะมากครับ วันนี้เราก็ได้รวบรวม สาม ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับปืนอัดลมที่หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ แบบที่โคตรจะฮิตเลยแล้วกันนะครับ ระวังนะครับความเข้าใจผิดหรือว่าความเชื่อเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินฟรีๆหรืออาจจะพังปืนไปได้แบบฟรีๆเลย คลิปนี้จะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วไปดูกันครับ ความเชื่อที่หนึ่ง ใช้ลูกเหล็กแล้วปืนจะแรง อันนี้คือความเข้าใจผิดแบบอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าลูกเหล็กแรงกว่าลูกพลาสติกเนี่ยมันฟังดูเหมือนจะจริงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิดโคตรๆเลยครับ ลูกเหล็กนะมันหนักกว่านะครับก็จริงแต่ไม่ได้ทำให้ปืนแรงขึ้นครับ มันจะทำให้ปืนพังด้วย โดยเฉพาะพวกปืนไฟฟ้าปืนอัดลมเนี่ยนะครับหรือว่าปืนแก๊สที่ไม่ได้ออกแบบมาให้รับแรงกระแทกกับเหล็กเนี่ยแถมอันตรายด้วยนะครับ ยิ่งโดนคนเนี่ยนะครับเนื้อทะลุได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ปืนเนี่ย พังได้เลยทีเดียวนะครับ อย่าเสี่ยงเอาปืนนะครับ อัดลมปืนแก๊สปืนไฟฟ้าเนี่ยมายิงลูกเหล็กเลยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ถ้าถามมันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละ แต่แค่ว่ามันอันตรายมากๆนั่นเองครับ ชี้แพ้นิดนึงครับผม ความแรงของปืนนั้นขึ้นอยู่กับ เอฟ พี เอส และระบบยิงนะครับ ไม่ใช่เรื่องของตัวลูกนะครับ ลูกเป็นแค่ปัจจัยเพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับ ความเชื่อที่สองครับ ถ้ายิงไม่ออกให้ชักใหม่ ยิงไม่ออกหลายคนเนี่ยรีบชักใหม่เลยทันทีนะครับ คิดว่าเดี๋ยวก็ออกเอง แต่ความจริงก็คือลูกนะครับ มันเข้าไปติดอยู่ในลำกล้องครับ ถ้าคุณชักแบบซ้ำไปเรื่อยๆ ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย เท่ากับว่าคุณเนี่ยได้ยัดลูกเพิ่มเข้าไปในรัง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายครับ ลูกทั้งหมดที่อยู่ในรังเนี่ย มันก็จะดันระเบิดตุ้มในปากลำกล้องครับ ทำให้อะไรรู้ไหมครับ สูบแตกครับ แนวทางแก้ไขนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือให้คุณหยุดยิงก่อนนะครับ หยุดชักเลยนะครับ หยุดชักเลย ถ้ารู้สึกว่ายิงไม่ออกหรือว่าชักแล้วมันติดขัดๆนะครับ แล้วก็ให้เข้าตรวจสอบลำกล้องนะครับ ด้วยไม้ปั่นลูกนะครับผม หรือว่าจะเอาตะเกียบหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แหย่เข้าในที่ปากกระบอกปืนนะครับ แล้วก็ดันให้ลูกมันไหลออกมานะครับ ถอดแม็กด้วยนะ ถอดแม็กแล้วก็ดัน ดันลูกจากปากกระบอกปืนนะครับ ให้ลูกมันออกมาจากทางแม็กนะครับผม หรือว่าถ้ายังยิงไม่ได้หลายๆครั้งเนี่ยก็ควรที่จะตรวจสอบแล้วก็ส่งให้ทางร้านนะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยเช็คให้นะครับผม อย่าพยายามที่จะฝืนทำเองนะครับ ถ้ายังทำไม่เป็นนะ โอเคครับสำหรับหัวข้อนี้ผ่านไปครับ หัวข้อที่สามเลยนะครับ อันนี้เจอกันบ่อยมากครับ ปืนเหล็กเท่ากับยิงแรงนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ผมผิดมากๆเลยนะ ปืนเหล็กต้องแรงกว่าแน่ๆเนี่ยผิดแน่นอนครับ ไม่ใช่นะครับ ปืนเหล็กคือวัสดุที่ใช้ทำโครงนะครับ เพื่อความสวยทนหรือสมจริงเท่านั้นครับ แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแรงครับ ความแรงนั้นขึ้นอยู่กับระบบที่ยิงนะครับ แก๊สไฟฟ้าหรือว่าสปริงนะครับผม แล้วก็ความแน่นของลำกล้องนะ ว่าเขาทำมาได้แบบว่าแบบอัดลูกแล้วแบบฟิวแบบตรงไปหรือว่าทำให้ลูกมัน อ่ามันหมุนนะครับลูกยิ่งหมุนเร็วเนี่ยครับยิงแรงขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้หรือว่ายิ่งใช้แก๊สหรือไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ยิ่งแรงนะครับแต่กับระบบสปริงนะครับพวกปืนอัดลมพวกนี้เนี่ยนะครับความแรงมันขึ้นอยู่กับสปริงอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ เอฟ พี เอส ที่เขาจูนมาจากโรงงานครับผมยิ่งถ้าเป็นปืนอัดลมที่มีแบรนด์หน่อยอย่างเช่น เค ดับเบิลยู ซี ที่ทางร้านขายอยู่ตัวนี้ก็บอกเลยว่าแรงมากๆด้วยกระบอกสูบที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับกระบอกสูบสปริงอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นพวกปืนอัดลมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบางกระบอกนะครับที่เป็นพลาสติกทั้งอันเนี่ยก็สามารถที่จะยิงแรงได้กว่าตัวที่เป็นเหล็กล้วนๆก็มีให้เยอะครับผม
ผมรู้แล้วครับพี่ว่าเป็นเหล็กอะมันไม่ได้แรงหรอกแต่ผมจะเอาไปแปลงได้ไหมครับ
เออน้องครับจริงๆมันมีกฎหมายนะครับแล้วถ้าโดนจับเนี่ยบอกเลยว่าติดคุกหัวโตนะครับเพราะว่าเข้าข่ายความผิดฐานประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะสั่งนำเข้ามีหรือจำหน่ายซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกตั้งแต่สองปีจนถึงยี่สิบปีปรับตั้งแต่ สี่พัน บาทจนถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับถ้าคิดดีๆแล้วว่าอยากจะไปแปลงก็ลองเตรียมเงินหรือว่าลองเตรียมเวลาสักยี่สิบปีเอาไว้ดูแล้วกันนะครับ กูแจ้งความแน่
สรุปกันง่ายๆครับลูกเหล็กนะครับไม่ได้ทำให้ปืนแรงแต่จะทำให้ปืนพังครับ สองยิงไม่ออกนะให้ตรวจซ้ำไม่ใช่ให้ชักซ้ำนะครับ สามปืนเหล็กไม่เท่ากับยิงแรงเสมอไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงจะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่กำลังจะหาปืนอัดลมซื้อหรือว่ากำลังจะเริ่มเล่นบีบีกันนะครับผมในการซื้อเป็นปืนอัดลมเป็นอย่างแรกนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Big Block Toy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่สนใจปืนอัดลมดีๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกบีบีกันอะไรก็แล้วแต่ก็ลองดูที่ description ด้านล่างนะครับจะแปะนะครับวิธีการ เข้าหาร้านให้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ